จากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ดันโอติดอยู่ใน stage ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลายต่อหลายวัน นอกจากความคิดถึงที่ทั้งสองมีให้กันแล้วนั้น ก็ยังทำให้ความรู้สึกของฮารุที่มีต่อดันโอชัดเจนมากยิ่งขึ้น จนเก็บต่อไปไม่ไหว เขาจึงสารภาพรักกับดันโอทันทีที่เจอเธอ ส่วนดันโอที่ชอบฮารุไม่แพ้กัน ก็ตอบกลับด้วยการจูบเขาอย่างอ่อนโยน เอาแล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนขยับขึ้นไปอีก step แล้วค่ะ ตัดกลับมาที่แบ็คยอง แม้เขาจะถูกทิ้งอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเคว้งคว้างก็ยังไม่วายเป็นห่วงดันโอ เลยตัดสินใจโทรหาเธอแต่ก็โทรไม่ติด จะส่งข้อความถามหาก็ไม่กล้ากดส่ง ทำให้เขาได้แต่นั่งคิดถึงตอนที่เขามาเยี่ยมดันโอสมัยยังเป็นเด็ก และต้องร่ายเวทมนต์บิดิบับบิดิบูให้เธอเมื่อถึงเวลากินยา แถมยังมอบช่อดอกกุหลาบสีชมพู ซึ่งหมายถึงมีเพียงเธอที่รู้ว่าฉันรู้สึกยังไงกับเธอ เพื่อบอกแทนความในใจอีกด้วย ภาพของเหตุการณ์ไหลย้อนกลับมาในวันที่ดันโอป่วยหนัก แบ็คยองก็ยังคงมาเยี่ยมเธอพร้อมกับช่อดอกกุหลาบสีชมพูเหมือนเดิม ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ ซึ่งในขณะที่เขากำลังจะจับมือของดันโอที่นอนไม่รู้สึกตัวอยู่บนเตียง กลับต้องชะงักไป เพราะมันทำให้แบ็คยอง นึกถึงตอนที่เขาจับมือแม่ของเขาครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะจากไปทันทีหลังจากนั้น นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้แบ็คยองไม่ชอบดันโอที่ป่วย และต้องมาหาเธอที่โรงพยาบาลบ่อยๆ เพราะเหตุการณ์นั้นคงฝังใจเขาอยู่ไม่น้อย พอรู้เหตุผลแบบนี้แล้วก็อดสงสารและเห็นใจเขาไม่ได้เลยจริงๆ เช้าวันต่อมา ดันโอมาโรงเรียนด้วยความอิ่มเอมใจราวกับว่าไม่เคยป่วยมาก่อน หรือว่าเพราะเมื่อคืนได้ยาวิเศษนะ เมื่อเธอเจอกับฮารุ เธอก็นึกถึงเรื่องที่เกิดเมื่อคืนจนตัวอ่อนปวกเปียกไปเสียหมด
어, 야, 그런 말 또 그렇게 아무렇지도 않게 하고.
ก่อนที่จะถึงเวลาเข้าเรียนทั้งคู่จึงเดินจับมือกัน และมองตากันหวานเยิ้ม โดฮวาที่เพิ่งเข้ามาถึงก็ทักทายทั้งสองคน เขาคิดว่ามีเรื่องอะไรสนุกๆเลยอยากจะขอจอยด้วย แต่ฮารุก็ดันปากไว โดยบอกโดฮวาว่า ฉันอยากให้มีกันแค่เราสองคน จนนันโอรีบแก้ต่างให้แทบไม่ทัน ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น โดฮวาไม่ได้มาตัวเปล่า เขายังเอาหนังสือวิธีมัดใจมาฝากฮารุให้เขาศึกษาไว้อีกด้วยฮารุส่งสายตากระลิ้มกระเหลี่ยไปหาดันโอ เธอเลยรีบแย่งหนังสือมาจากเขาจนทำให้โดนหนังสือบาดนิ้ว ฮารุก็แสดงท่าทีเป็นห่วงทันที ทำให้โดฮวาสังเกตเห็นความสัมพันธ์ของสองคนนี้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ ดันโอเลยรีบมาติดพลาสเตอร์ที่ห้องพยาบาล ระหว่างที่เธอติดไปก็นั่งเพ้อถึงฮารุไปยิ้มไป
아, 나 진짜 미쳤나 봐. 아니, 시도 때도 없이 하루
รับบทเป็นคนคลั่งรักแล้วหนึ่ง แต่จู่ๆก็มีคนพูดขึ้นมาว่า
그런 표정 짓지 마.
아, 깜짝이야.
เลิกทำหน้าระรื่นสักที ทำเอาดันโอใจหายใจคว่ำหมด แต่คนที่พูดก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล แบ็คยองนั่นเอง เขาที่นั่งคิดเรื่องดันโออยู่ก่อนแล้ว ก็ได้ยินสิ่งที่เธอเพ้อทั้งหมด ทำให้เขาอดที่จะหมั่นไส้ไม่ได้ เลยถามดันโอว่า ใครเปลี่ยน stage ได้เธอก็ชอบคนนั้นหรอ ดันโอก็ไม่ปฏิเสธค่ะ เธอให้เหตุผลว่า ตอนแรกเธออยากจะเปลี่ยนตัวละครของเธอเพราะไม่อยากตาย ตามพล็อตที่นักเขียนวางไว้ และถึงแม้จะยังคงเป็นตัวประกอบเหมือนเดิม แต่ก็ไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะเวลาที่เธออยู่กับฮารุทำให้เธอได้เป็นตัวของตัวเองเวลาอยู่กับเขา จนทำให้เธอรู้สึกพิเศษเหมือนได้เป็นนางเอกนั่นเอง เมื่อเธอพูดจบก็เดินหนีออกจากห้องทันที ไม่รอให้แบ็คยองได้พูดอะไรอีก แบ็คยองเลยได้แต่หัวเสียกับสิ่งที่ดันโอพูดเมื่อกี้ เทพบุตรหมึกแห้งที่เดินผ่านมาพอดี เลยโดนแบ็คยองโมโหไปอีกหนึ่งแมตช์ แบ็คยองบอกกับเทพบุตรหมึกแห้งว่า เขาแทบจะบ้าตายกับการป่วน stage ของฮารุ คอยมาแทรกระหว่างเขากับดันโอ และทุกๆ ครั้งที่เธอดูมีความสุขเวลาอยู่กับฮารุ มันทำให้แบ็คยองต้องรู้ให้ได้ว่า เทพบุตรหมึกแห้งซ่อนอะไรไว้ และปิดบังอะไรไว้อยู่ เมื่อเทพบุตรหมึกแห้งได้ยินแบบนั้น สีหน้าของเขาก็หนักใจและเครียดเป็นอย่างมาก เขานึกย้อนไปในเรื่องมธุรดา โดยเขารับบทเป็นฝ่าบาทและแบ็คยองรับบทเป็นองค์ชาย ที่พยายามจะแย่งชิงบัลลังก์โดยใช้จุดอ่อนเรื่องคนรักของเขาเล่นงาน เมื่อนึกถึงแบบนั้นแล้ว เขาทั้งโกรธและกลัวจนตัวสั่นไหวไปหมด ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งดันโอและฮารุ เธอกางหนังสือเกี่ยวกับดาวต่างๆไว้หลายต่อหลายเล่ม และกำลังดูดาวในหนังสืออย่างอรรถรส เธอบอกฮารุอีกด้วยว่า การได้เห็นดาวเต็มท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้นเป็นความฝันของเธอเลย เพราะโลกใบที่นักเขียนสร้างขึ้นมานั้น ไม่มีดาวให้เธอเห็นสักดวง เธอพูดพร้อมกับมีใบหน้าอันเศร้าสร้อย หลังจากนั้นทั้งสองก็นำหนังสือไปเก็บบนชั้นวาง ในขณะที่ฮารุกำลังหันไปหาดันโอ ก็มีแสงแยงเข้ามาในตาเขา ทำให้เขาเห็นดันโอในเรื่องมธุรดา ที่กำลังมีความสุขอยู่กับการชมดาวบนท้องฟ้าในยามราตรี และพูดว่า ขอบพระทัยที่มอบท้องฟ้ายามราตรีที่งดงามที่สุดให้ข้า และจำความฝันของข้าได้ ดันโอที่เห็นฮารุนิ่งไปเลยถามว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาตอบดันโอว่า บางทีเราอาจเดินทางมาพบกันจากที่ที่ไกลกว่าที่เราคิดก็ได้ เอ๊ะ หรือว่าทั้งสองเรื่องนี้จะเชื่อมโยงกันจริงๆคะเนี่ย เช้าวันต่อมา ดันโอที่เพิ่งมาถึงโรงเรียน เขาเห็นฮารุกำลังยืนมองออกไปทางนอกหน้าต่าง เธอจึงเดินเข้าไปทักฮารุ ด้วยการเอาหลังของเธอชนกับฮารุ แล้วทักทายว่า
하루야 안녕.
안녕, 은단호.
ฮารุตอบกลับมาเพียงแค่นั้น ก็ทำเอาหัวใจของดันโอเต้นรัวๆไม่เป็นจังหวะ จนนาฬิกาของเธอร้องเตือน ดันโอเห็นท่าทีนิ่งเฉยของฮารุ ก็งอแงว่าทำไมหัวใจของฮารุไม่เต้นแรงเหมือนของเธอบ้าง ไม่ยุติธรรมสักนิด ฮารุได้ยินแบบนั้นก็อดที่จะเอ็นดูไม่ได้ จึงจับมือเธอขึ้นมาวางทาบที่หน้าอกของเขา และบอกว่า
나도 떨려.
เธอก็ทำให้ใจฉันเต้นแรงเหมือนกัน แรงมากด้วย ทำเอาใจของดันโออ่อนยวบยาบจนนาฬิการ้องเตือนอีกครั้งจนได้ วีดกันไม่ทันไรก็มีเพื่อนเข้ามาขัด ดันโอสะบัดมือฮารุออกแทบไม่ทัน ซูซอนมาถึงก็สังเกตเห็นถึงความผิดปกติของทั้งสองคน เลยถามว่า พวกเธอทั้งสองคนคบกันหรอ ดันโอไม่ทันปฏิเสธ ฮารุก็ตอบทันทีว่า อืม วีดกันไม่พักแบบนี้ ใครไหวไปก่อนเลยค่ะ ในระหว่างที่ฮารุกำลังเอาของมาเก็บที่ล็อกเกอร์ ความทรงจำของเขาในเรื่องมธุรดาก็ย้อนกลับมาอีกครั้ง ในขณะนั้นองค์ชายฮยองกำลังจะพยายามแย่งบัลลังก์มาให้ได้ แต่ต้องมีคนหนุนหลังเขาเสียก่อน เขาเลยวางแผนที่จะทำให้ขุนนางอึนมูยองให้มาอยู่ฝั่งเขาให้ได้ เพราะอึนมูยองมีอิทธิพลต่อการเลือกฝั่งของขุนนางหลายคนในวัง โดยที่เขาจะเข้าทางลูกสาวของอึนมูยอง ซึ่งก็คืออึนดันโอนั่นเอง เขาจึงสั่งให้ฮารุไปตามหาข้อมูลเกี่ยวกับดันโอมาอีก ฮารุจึงตามไปสืบตามที่องค์ชายสั่ง เขาตามสังเกตเธออยู่ห่างๆเป็นระยะระยะ เขาตามเธอไปจนถึงร้านขายของแห่งหนึ่ง ดันโอกำลังปีนเก้าอี้เลือกซื้อของ เธอเขย่งจนเซและกำลังจะตกจากเก้าอี้ ฮารุก็รีบเอาหลังของเขาไปรองรับ และหันหลังกลับมาช้อนตัวเธอไว้ได้ทัน วันต่อมาแผนการต่างๆก็เริ่มขึ้น โดยเริ่มจากการสร้างความประทับใจในครั้งแรกที่พบกัน โดยฮารุปั่นให้หนังสือตกลงมา แล้วองค์ชายจะเข้าไปรับไว้แทนเธอ และดูเหมือนว่าจะได้ผล มันทำให้ดันโอประทับใจไม่น้อยเลยทีเดียว และเมื่อเขาเดินจากไปแล้ว ดันโอก็เห็นป้ายชื่อขององค์ชายที่ตั้งใจทำตกเอาไว้ เธอจึงเก็บขึ้นมา และหวังว่าจะได้เจอเขาอีกครั้ง ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผนขององค์ชาย ดันโอมารอและมองตามหาองค์ชายอยู่เสมอ จนวันหนึ่ง องค์ชายตามเธอไปที่ตลาด เขาตั้งใจเดินชนเธอ เพื่อที่จะช้อนรับตัวเธอไว้ได้ทัน ก่อนที่จะล้มลง และบอกกับดันโอว่า หากบังเอิญพบกันสามครั้ง คือพรหมลิขิต และเจ้ากับข้าก็บังเอิญพบกันครั้งที่สองแล้ว เมื่อดันโอได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก ที่เขาจำเธอได้ เธอจึงถามชื่อขององค์ชายก่อนที่เขาจะเดินจากไป องค์ชายตอบกลับเพียงว่า ไม่นาน วันที่ข้ากับเจ้าบังเอิญพบกันเป็นครั้งที่สามก็คงจะมาถึง เล่นกับความรู้สึกคนอื่นไม่น่ารักเลยนะคะเนี่ย ภาพตัดกลับมาที่เรื่องความลับ ฮารุมาหาเทพบุตรบึงแข้ง และบอกกับเขาว่า คุณเคยบอกว่าจุดเริ่มต้นของผมไม่ได้อยู่ในเรื่องความลับ พอฉากต่างๆแล่นเข้ามาในหัวทีไร ผมก็จะจมอยู่กับความรู้สึกแปลกๆ และแม้แต่ในหนังสือเล่มนั้น แบ็คยองก็ เป็นคู่มั่นของดันโอ เทพบุตรพูดแทรกขึ้นมาก่อนที่ฮารุจะพูดจบ ราวกับว่าเขารู้เรื่องนั้นอยู่ก่อนแล้ว และเมื่อฮารุถามว่าในเรื่องมธุรดานั้นจบลงอย่างไร เทพบุตรก็ตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่า ฮารุกับดันโอจะไม่มีวันสมหวัง เพราะนั่นคือสิ่งที่นักเขียนกำหนดมาแต่แรก ในขณะที่ดันโอกำลังกลับบ้าน แบ็คยองก็โทรถามเธอว่า เธอจะไปโรงพยาบาลอีกทีเมื่อไหร่ ดันโอบอกว่าไม่รู้ เขาจึงถามเธอว่า เธอรู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไรฉันถึงเกลียดการไปโรงพยาบาล ดันโอคิดว่าแบ็คยองจะโทรมาบ่นใส่อีก เลยพูดดักว่ารู้น่า ไม่ได้ขอให้มาสักหน่อย บอกนักเขียนด้วยว่าฉันก็ไม่ได้อยากให้นายมาเหมือนกัน เมื่อแบ็คยองที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็รู้สึกผิดหวังและตัดสายเธอทันที ดันโอที่รู้สึกว่าช่วงนี้แบ็คยองทำตัวแปลกๆ ก็เลยเช็คโทรศัพท์ดู และพบว่าวันที่หกนี้จะเป็นวันครบรอบวันตายของแม่แบ็คยอง เช้าวันต่อมา ก่อนไปโรงเรียนแบ็คยองพยายามถามพ่อเขาอย่างใจเย็นว่า รู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไร แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครจำได้ น้องของแบ็คยองเห็นท่าไม่ดี เลยรีบมาขอโทษ และบอกว่าบางทีพวกเขาก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นนะ แบ็คยองเลยบอกเขาว่า นายไม่รู้หรอกว่านอกฉากฉันโดดเดี่ยวแค่ไหน เมื่อแบ็คยองเดินไปแล้ว น้องเขากลับพูดขึ้นมาว่า ผมรู้นะว่ามันรู้สึกยังไง ดันโอที่ไม่เจอแบ็คยองที่โรงเรียน เลยตามเข้ามาที่เคารพหลุมศพของแม่แบ็คยองพร้อมกับช่อดอกไม้ เธอมาถึงก็ร่ายวีรกรรมของเขามากมายให้แม่ของเขาฟังว่า แบ็คยองนิสัยไม่ดียังไง แต่เขาไม่ลืมวันครอบครัวแล้วก็มาหาคุณแม่แบบนี้ แบ็คยองเองก็ไม่คิดว่าดันโอจะจำได้ เธอเลยบอกอีกว่า เธอจำได้ว่าวันนั้นเขาร้องไห้หนักมากเช่นกัน แต่เธอเห็นสีหน้าของเขาดูเศร้าๆเลยพูดต่อว่า ให้ตาย ตอนนั้นนายขี้แยสุดๆ แต่บางครั้งก็น่ารักมาก ทำไมถึงโตมาแบบนี้นะ แบ็คยองได้ยินแบบนั้นเลยหลุดยิ้มออกมาได้ เขาเลยบอกดันโอว่า เธอเป็นคนเดียวเลยที่อยู่ข้างฉัน และเธอยังจำฉันได้ทั้งในฉากและนอกฉาก เธอรู้จักฉันจริงๆ พยายามยิ้มตลอดเวลาที่อยู่กับฉัน และฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีค่าแค่ไหนตอนที่สายไป พูดจบเขาก็เปลี่ยนเรื่องและบอกว่าจะไปส่งเธอที่บ้าน ดันโอถูกตัดเข้า stage อีกครั้ง ครั้งนี้เธอนอนป่วยอยู่ที่บ้านหลายวัน แต่ก็ไม่นานเท่าครั้งก่อน เมื่อเธอมาโรงเรียนได้อีกครั้ง เธอก็รีบมาทักทายฮารุเหมือนเดิม ฮารุที่คิดถึงดันโอมากจึงรีบโผเข้ากอดเธอทันทีที่เจอ และภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็อยู่ในสายตาของแบ็คยองเช่นกัน เมื่อเขาได้ยินฮารุพูดกับดันโอว่า ฉันรอได้อยู่แล้ว นานแค่ไหนก็จะรอ ซึ่งมันเหมือนกับฉากในเรื่องมธุรดาที่เขาเก็บไว้เลย ในระหว่างที่ดันโอป่วย ฮารุเองก็เตรียมเซอร์ไพรส์ดันโอไว้เหมือนกัน
일, 이, 삼, 팔, 구, 십.
เขานำผ้าสีดำมาตัดเป็นรูปดาว ให้แสงจากข้างนอกรอดผ่านเข้ามา ราวกับเป็นท้องฟ้าในยามค่ำคืน ดันโอชอบมาก เพราะมันเหมือนดาวจริงๆเลย ฮารุเลยบอกกับดันโอว่า เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ สิ่งที่เธออยากทำต่างๆ เขายังบอกดันโออีกว่า สิ่งที่เราทำไม่ได้เป็นตามที่นักเขียนวางไว้ซะหมดหรอก เพราะงั้นเธอเลยหาฉันที่เป็นตัวประกอบไร้ชื่อเจอ และในตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมจุดเริ่มต้นของฉันคือเธอ ดันโอเลยบอกกับฮารุว่า ขอบใจนะ ที่มอบท้องฟ้ายามราตรีที่งดงามที่สุดให้ฉัน และจำความฝันของฉันได้ แบ็คยองที่เห็นทุกอย่างถึงกับอึ้งไป เพราะประโยคนี้ในเรื่องมธุรดา ดันโอพูดกับเขา แต่ในเรื่องกลับไม่ใช่เขาอีกต่อไป เอาละสิคะทุกคน เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น เรามาติดตามพร้อมกันในตอนหน้าค่ะ